สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยท้องฟ้าก็แจ่มใสมาในใครได้พี่น้องบ่ฝนแจ่มใสแต่เช้าแท้มื้อนี้เออ มาเบิ่งดูหาปูหาปลาครับ ได้อยู่บ่มื้อเช้านี้ครับ โอ้ย ไปเบิ่งลองลองไปไล่มองลองเบิ่งลองหนึงปาดโอ้โหได้อยู่เด้นี่บ่ได้เอากล้องไปพี่น้องเอ้ยกล้องไปถ่ายมันยากปลายางยางใหญ่น้องเอ้ยขนาดขนาดตัวมันได้เลยสามอยู่พี่น้อง ขนาดตัวนี้นี่ก็คือเทียเออทุ่งพันทุ่งน้อยทุ่งที่บ่ได้ก็เก็บเนาะ
เริ่มได้สามสามกว่านี่นี่
ไป
ไป
บ่ละ
ผมได้คุณอาทิตย์มาบ้าแม่ขันเอาเหรอ
อาทิตย์ร้อยห้าสิบ
แต่บ้านก็มาบ้าสุกอนผมไม่ได้ติดมึงทางหูจักบ่
ร้อยห้าสิบ
โอล่าทำไม
ขนาดนี้ตัวปลายางเป็นจะแซ่บนี่ดิ
ผมก็ขายร้อยห้าสิบตัวนี้ขายจะเยอะกัน
เนี่ย
ตัวน้อยก็ร้อยสาวน้อยตัวละโลละโล
นี่อะไรเต็ม ตัวน้อยอันร้อยสาว
อันนี้เราร้อยห้าสิบ
โอ้
อืม
ตัวนี้
ขายไปไล่ตัวด้วยตัวเทียเดี๋ยวว่ามันมันอย่างนี้
จักกิโลจักกิโล
ตั้งมาดู ตั้งมาดูสร้างเมื่อธาตุนี่นะเพราะมันยังได้เชื่อเมื่อธาตุเลย
คุณมาถ่ายต้องสั้นลาย
อืมขนาดป่าอะไรถือมองที่ได้นี่
สั่งคน
ถ้ามันก็บ่ครึ่งกิโลเนาะถ้า
มาแล้วก็ยังคิดเรา
มันติดบ่ได้เด้มันติดบ่ได้สามโลครึ่งก็ยากเด้อก็ออกแหละ
เอายอออก ปลาออกเลยเอาไว้จะทัด
อืม เดี๋ยวไปเอาเอาเอาปลาออกมาพี่ก่อนเพราะมันตกเธอเจ้าวะ
นี่ได้ซื้อมาได้ให้นะ
อืมปลามาอืมเอาเดี๋ยวตัดเอาเสียงมาจะน้อยเด้อจะคืบเนี่ย
กูคือขาได้แล้ว
กล้วยน้ำว้าวเตี้ยๆมากตัดเอาเขียโลด
อืม
ไม่ได้อันปั๊มโกมันยาก
เดี๋ยวออกพี่
เจอหาจัง
ยุงขนาด
เยอะอันหาปลาก็มันย่านปลา
ผมยันยุ่ง
เอามัดมัด มัดพอดีหิ้วได้นะมันยาวไล่ยัดเข้าไป ตำลงไปอีก
มึงว่าไว้กี่ตัวนี้
บ่เหลือเอาตำลงไป เออเอาเอามัด หิ้วไว้บัดนี้หิ้วไว้
นั่นเขาบอกนึงมันตูดละ
มันยักกี้ ยักเสื้อใส่มันทีหลังไว้มันมันจะ
เอา
มันตูดได้เสียเห็นมันคือเสียมัน
บ่มุด
ยักมาข้างนี่นะ
ธรรมดา
ยักเสื้อเอิญมันมันคือ
นะ ข้างนี้อันนั้นก็ยักข้างหัน เอา ขีดไปนะ ยกขึ้นยกขึ้นเร็วๆ สองขีดบ่เกินให้ดอก
ครึ่งกิโล
โอ้ยสิไปฮอดครึ่งกิโลจะเที่ยชาติ
อาทิตย์
ขายแล้วพี่น้องเอ้ยหมอแค้นโซมีแต่ผู้ทำ ขายแล้วขายแล้วตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท สามโลพี่น้องป๊าด เอาไปจุ่มเนาะฮัมเนาะเอาไปเอ็ด อันป้านง ป้านงเรามาพอดีเลย เลี้ยวเห็นตาละไวขนาด ตาเอาหั่นฝาเบรกด้วย เอาไปจุ่มเจ้ ครับสี่ร้อยห้าสิบดีก็ซื้อซีนนั้นงัวได้เนาะเตี้ยเนาะ ซีงัวได้โลไปนึงเด้ สี่ร้อยห้าสิบนะ ครับครับพี่น้องเอ้ย น่ะเลย ปลานั่ง ปลาตัวนี้งามเนาะมันอ้วน อ่าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหล้วครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายย่านตกน้ำ บ่มีค่าตั้งกล้อง สวัสดีครับผม